แต่วันนี้คันใหม่ ที่ว่าต้องพูดเลยเห็นปะ แต่ตำรวจเขาส่งมาให้เฉยๆจริงๆต้องขอเขา
ขอเลขโทรนะปะ โอเค กล้องวงจรปิดมีเป็น นะคะว่าวันเกิดเหตุเนี่ยพี่ออกมาทำอะไรคะพี่
อ๋อออกมาทำงานตามปกติอะค่ะก็เอารถมาจอดที่เดิมค่ะตามปกติแล้วก็ออกไปทำงานนะคะ หลังจากนั้นก็กลับมาประมาณ5 โมงอะค่ะกลับมาก็ไม่เจอจักรยานแล้ว
วันเกิดเหตุคือวันที่เท่าไหร่พี่
วันที่ 1ค่ะวันที่ 1 กุมภาค่ะ
เวลาประมาณกี่โมงครับ
6 โมงเช้าค่ะ6 โมงครึ่งอะค่ะ
จักรยานพี่เนี่ยเป็นจักรยานยี่ห้ออะไรครับ
จักรยานจำยี่ห้อไม่ได้อะค่ะ เป็น
จอดไว้บริเวณไหนพี่
จะจอดไว้บริเวณละหน้าปากซอยโรงเรียนปากเกร็ดค่ะหลังโรงเรียนปากเกร็ดอะค่ะ
จากกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพคนร้ายไว้ยังไงบ้างคะ
ก็จับเขาเดินมาจากซอยวัดกู้อะค่ะ พอเดินมาจากซอยวัดกู้ก็เดินมาถึงซอยหลังโรงเรียนปากเกร็ดเขาก็มองเข้ามาค่ะแล้วเขาก็เดินเข้ามาค่ะ แล้วเขาก็ขี่รถจักรยานออกไปแล้วก็เลี้ยวขวาออกไปอะค่ะ ออกไปทางเมเจอร์อะค่ะ
เวลาประมาณกี่โมงพี่ที่คนร้ายเข้ามา
ประมาณบ่ายโมงได้ค่ะ
ทั้งวันเลย
กลางวันเลยค่ะ
ปกติจอดตรงนี้เป็นประจำไหมคะพี่
เป็นประจำเลยค่ะ จอดเป็นประจำเลยจอดกลางวัน
ราคาจักรยานเนี่ยอยู่ประมาณที่เท่าไหร่คะพี่
ก็พอดีมีผู้ใหญ่เขาเมตตาเขาซื้อต่อเขามาค่ะ ในราคา 1,500 บาทซื้อมานานแล้ว ค่ะ
ใช้อยู่ประมาณกี่ปีคะพี่จักรยาน
ใช้ตั้งแต่อายุ 18อะค่ะ จนตอนนี้ 42 ปีแล้ว
รู้สึกเสียดายไหมคะพี่
เสียดายเสียใจแล้วก็เสียความรู้สึกด้วยอะค่ะ แล้วมันเป็นเวลากลางวันด้วย เพราะว่ามันเคยเกิดเหตุแบบนี้มาแล้วอะค่ะ หายไปคันหนึ่งแล้ว แล้วก็ล็อกด้วยก็ยังหาย อันนี้มันไม่ล็อกก็คือ ก็ไม่คิดว่ามันจะหาย เพราะว่ามันเป็นเวลากลางวันเนาะ แล้วก็หายบ่อย หายบ่อยมาก
คนในละแวกเนี้ยค่ะที่มาจอดเนี่ยหายกันบ่อยไหมคะพี่
หายบ่อยค่ะ หายบ่อย
แล้วตอนเนี้ยพี่ได้รับความเดือดร้อนยังไงบ้างคะ
ก็ต้องเดินเข้าเดินออกค่ะ เวลามาทำงานก็ต้องเดินออกมา เวลาเข้าก็เดินกลับอะค่ะ ไม่กล้าซื้อใหม่ เพราะว่าไม่มีเงินขนาดนั้น เพราะว่าเราเลี้ยงลูกคนเดียวเนาะ 2 คนนะคะ ค่ะ ต้องประหยัด
หลังจากที่เราทราบว่าจักรยานถูกขโมยเนี่ยพี่ได้ถามคนละแวกใกล้เคียงไหมว่า ใคร
ถามค่ะ ก็มีเขาบอกว่ามีคนขี่ออกไปอะค่ะ แต่เขาก็จำหน้าตาไม่ได้ ก็เลยจะไปขอดูกล้องที่เทศบาล ก็เลยไปแจ้งความอะค่ะ ไปเอาใบแจ้งความ มาขอดู แล้วก็ทางตำรวจอะค่ะ ได้ประสานมาที่ CCTV เทศบาลปากเกร็ดอะค่ะ ให้ ก็มาดูประมาณ 3 ทุ่มอะค่ะ ไปขอดู แต่ทีนี้เขากำลังไล่อยู่ ค่ะ แล้วพอตอนเช้าก็ติดต่อไปอีกทีนึงเพื่อขอภาพ เขาก็ส่งมาให้ ก็ส่งเอกสารไปให้เขา ตามระเบียบเขาตามกฎอะค่ะ เขาก็ส่งภาพมาให้
พี่คะเห็นว่าคนร้ายคนนี้ก่อเหตุมาบ่อยมากเลยเหรอคะพี่
วันนี้เลยค่ะ มันหมาดมีคนโทรมาบอกค่ะ ก็เลยไปดูค่ะ แต่ก็ไม่เจอกัน ก็ได้ก่อนหน้านั้นก็คือได้ประสานไปทางตำรวจอะค่ะ ชุดที่ให้เบอร์ไว้ ก็ตำรวจก็ได้ประสานมาดูกล้องอะค่ะ ก็ได้ติดตามคนร้ายไป คนร้ายก็ออกทางเดิมค่ะ ทางปากซอยวัดกู้ ก็ขี่มุ่งหน้าไปทางซอยสามัคคี ก็หลุดกล้องไปค่ะ แล้วก็ แต่ตำรวจก็ตามไม่เจอ
ก็คือวันนี้เขาก็ก่อเหตุอีกแล้วใช่ไหมพี่
ค่ะก่อเหตุเอาจักรยานคันใหม่อะค่ะ ค่ะ อีกคันนึงอะ
ค่ะตอนนี้อยากให้พี่ฝากถึงคนร้ายหน่อยว่า
มา
ให้เอามาคืนอะไรยังไงไหมพี่
ก็ไม่อยากให้เขาไปก่อเหตุแบบนี้อีกอะค่ะ ทุกคนก็เนาะ ตอนนี้มันทำงานก็ลำบากหาเงินก็ลำบากอะไม่อยากให้เขาไปก่อเหตุ อยากฝากถึงเจ้าหน้าที่อะค่ะ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะอยากให้ช่วยหน่อยอะค่ะ ประชาชนเดือดร้อนแบบหายไปแล้วก็แบบมันไม่ได้คืนเงี้ย มันก็เดือดร้อนอะเนาะ ก็ไม่รู้จะทำยังไง เราในฐานะประชาชนก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะ ช่วยหน่อย
ช่วยติดตามคนร้ายเนาะ
ช่วยติดตามคนร้ายอยากให้เจ้าหน้าที่อะค่ะช่วยติดตามคนร้ายหน่อยคือถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่จักรยานนะคะแต่มันเป็นเครื่องมือเนาะในการเป็นยานพาหนะในการพาเราออกมาทำมาหากินนะคะ ค่ะไม่อยากให้มองว่ามันเป็นเพียงแค่จักรยานนะคะ